หนูเรียนจบมาสี่ปีหนูจะไปเอาประสบการณ์จากไหนนี่ไง
นี่ไง
การฝึกงานคือคำตอบนะคะเพราะว่าพอน้องได้ไปฝึกงานในสถานประกอบการชั้นนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะมันคือประสบการณ์ที่เราจะเอาไปเขียนในเรซูเม่นั่นเองค่ะพิเศษ
ใช่ ฝึกงานที่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันครับ
แอบกระซิบว่ามีแบบเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะคะ
นอนโรงแรมในเครือดุสิตเนี่ยหนึ่งพันมีทอน
หลายๆคนต้องไม่รู้แน่ๆว่า service charge เนี่ยจริงๆแล้วเป็นกอบเป็นกำขนาดไหน
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องเรียนต่อไหนดีพบกับพี่เตยแล้วก็
เรียนตอนไหนดี พี่ท็อปครับ
วันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยปกติเราควรจะอยู่ใน location ที่คุ้นเคยเนาะแต่เรามานอกสถานที่กันนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่
ใช่ วิทยาลัยดุสิตธานีครับ ก็คือที่นี่นี่เอง <laughs> ที่นี่เลย
ใช่ค่ะ เรามาที่นี่กันทำไมเนาะเดี๋ยวจะพามาดูกันเคยสงสัยไหมคะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปเป็นแอร์โฮสเตสจัดงานท่องเที่ยวทำทัวร์ทำอีเวนต์ทำโรงแรมมีเจ้าของกิจการเปิดร้านสปาเปิดร้านทุกอย่าง
อืม อืม อีเวนต์ อืม อืม
เราควรจะเรียนคณะอะไร
ซึ่งวันนี้มันก็เป็นโอกาสที่ดีที่พี่เรียนต่อไหนดีเนาะก็จะพาน้องมารู้จักกับสาขาการจัดการโรงแรม <laughs> มาดูกันว่าแบบแต่ละปีของสาขานี้มันมันเรียนอะไรกันเนาะก็เดี๋ยวจะพาไปดูเลยว่าแบบถ้าน้องเข้ามาเรียนสาขาเนี้ยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่น้องจะเจออะไรบ้าง
ไปดูกันเลยนะคะพอเราจะมาทำความรู้จักกับสาขาการจัดการโรงแรมนะคะหลายคนจะยังมองภาพไม่ออกเนาะคือโอเคแหละทุกคนรู้ว่าปลายทางอ่ะมันคือเราจะไปไหนแต่ว่าเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชั้นปีเรียนอะไรบ้างเราจะได้เข้าใจภาพมากขึ้น
อืม เริ่มกันที่ปีหนึ่งเลยเนาะคือต้องอธิบายก่อนว่าในการเรียนการโรงแรมสี่ปีเนี่ยเขาจะเรียนในรูปแบบที่เป็นตัวทีตัวทีก็คือเรียนจากภาพกว้างกว้างแบบกว้างมากแล้วก็ค่อยๆแคบลงแคบลงแคบลง
กว้างก็คือข้างบน ทำไมถึงควรเรียนภาพกว้างนะคะหลายๆคนเนี่ยเหมือนกับว่ายังไม่มี inspiration ยังไม่มีแรงบันดาลใจในการค้นหาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราชอบด้านอะไรการเรียนภาพกว้างก็จะทำให้เรารู้จากพื้นฐานมากขึ้นหลายๆคนนะคะพอรู้ว่าเราเรียนสาขาการจัดการโรงแรมแล้วเนี่ยก็จะคิดว่าเฮ้ยเราทำแค่
อืม อืม
housekeeping หรือเปล่าหรือเราไปเป็น front หรือเปล่าซึ่งจริงๆงานโรงแรมเนี่ยมันมีแบบว่า
อืม เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากใช่ลองลองคิดภาพง่ายๆว่าโรงแรมโรงแรมนึงเนี่ยกว่าจะรันได้เนี่ยมันใช้คนทุกส่วนเลยเนาะในการประกอบแล้วก็ที่นี่นะคะในปีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนทั้งหมดสมมติว่าแบ่งหนึ่งเทอมเขาจะแบ่งสองสอง
โห อืม หนึ่งเทอมก็สี่เดือนก็แบ่งเป็นสองเดือนแรกกับสองเดือนหลัง
ใช่ค่ะสองเดือนแรกนะคะนักศึกษาจะเรียนโครงการวิวซึ่งโครงการวิวเนี่ยเป็นโครงการที่น่าสนใจมากก็คือการที่นักศึกษาได้ลองเรียนแบบว่าปฏิบัติจริง
อืมในสถานที่จริง
แล้วก็มีอาจารย์คอยให้คำแนะนำคอยดูแลแล้วก็โครงการวิวเดี๋ยวอาจจะรบกวนให้อาจารย์
เนาะอธิบายอย่างละเอียด
อธิบายอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ในอีกสองเดือนหลังเนี่ยนักศึกษาจะเรียนวิชาพื้นฐานเพื่อให้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจในด้านของการจัดการโรงแรมมากขึ้น
ก็เหมือนที่เราอธิบายกันว่ามันเรียนเป็นตัวทีเนาะวิชาพื้นฐานมันก็อยู่ในด้านบนของตัวทีอ่ะมันจะเป็นแบบภาพกว้างเพื่อให้น้องๆได้เห็นภาพว่าการจัดการการโรงแรมเนี่ยมันมีเนื้อหาแบบอะไรบ้าง
อย่างเช่นตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ดีคาเฟ่เขาจะจำลองคาเฟ่เหมือนกับก็คือคาเฟ่จริงๆเลย
อืม ใช่
นักศึกษานะคะจะได้ฝึกทั้ง การทำขนมการทำกาแฟการบาริสต้า
อืมกาแฟ เครื่องดื่ม
หรือแม้กระทั่งการเจอลูกค้าแก้ปัญหาหน้างานกับลูกค้าตัวนี้นักศึกษาจะได้ฝึกไปพร้อมกันเลย
ใช่
แต่ว่าตรงนี้อาจจะดูโล่งไปนิดนึง เพราะว่า
เออ
น้องกำลังสอบอยู่นะคะ
แล้วก็มีอาจารย์ยืนยืนอยู่ด้วยเลยนะในระหว่างเนี้ย
หลายๆคนน่ะมีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราไปปฏิบัติงานจริงแล้วอ่ะบางทีเราไม่มีความมั่นใจเดี๋ยวเรากลัวเราจะทำพลาด
อืม อืม
และพอเราทำพลาดมันจะเกิดการแบบโลก
อืมอืม
เนาะอันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลยเพราะว่าอาจารย์นะคะจะคอยอยู่ดูแลทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ถือว่าดีมาก
ดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาสอบอยู่เดี๋ยวเราไปกันดีกว่านะคะ
แต่ว่า ใช่ เราเริ่มรบกวนเขาแล้วไปเลย
สวัสดีค่ะชื่ออาจารย์แตนค่ะ อาจารย์วัชรากิ่งโก้นะคะ ประจำอยู่ที่วิทยาลัยดุสิตธานีกรุงเทพนะคะ ดูแลในเรื่องของวิชาวิวอยู่ภายใต้การจัดการโรงแรมค่ะ Hotel Management ค่ะ ในส่วนของวิวนะคะ ก็คือย่อมาจาก Work Integrated Learning ค่ะ จะเป็นการผสมผสานระหว่างการทำงานและการเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยกันค่ะ เป็นการปูพื้นฐานให้กับนักศึกษาหรือว่าเด็กที่จะต้องออกฝึกงาน
แล้วระหว่างเด็กที่เรียนวิวกับไม่ได้เรียนวิวแล้วต้องไปฝึกงานเนี่ยความต่างเยอะไหมคะ
ความต่างที่เกิดขึ้นเห็นภาพได้ชัดจริงๆค่ะ เพราะว่าเด็กๆเล่าให้ฟัง พอถึงเวลาที่เขาต้องออกฝึกสนามจริง หนึ่งพัน ชั่วโมงเนี่ย ความมั่นใจมาอันดับหนึ่งค่ะ ความรู้ที่มีอาจจะไม่ได้เยอะในส่วนที่เป็นวิว เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปฝึกงาน การก้าวเดินสู่สนามการฝึกงาน ความมั่นใจในการก้าวเดินของเขาแต่ละก้าวจะเพิ่มขึ้นทันทีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อแวนนะครับ ชื่อจริงชื่อณชพลโมอิน ตอนนี้เป็นนักศึกษาที่วิทยาลัยดุสิตธานีนะครับ สาขาการจัดการโรงแรมครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเจนจิรามายานะคะ ชื่อเล่นชื่อเพลงค่ะ
ได้ข่าวมาว่าเพิ่งกลับจากการฝึกงานสดๆร้อนๆ
เพิ่งกลับมาสดๆเลยครับ ผมฝึกที่โรงแรมปทุมวันปรินเซสตำแหน่ง เอฟ แอนด์ บี ครับผม เป็น Food and Beverage ครับ ตอนผมสัมภาษณ์กับ manager ผมบอกเขาแล้วแหละว่าสิ่งที่ผมชอบทำก็คือเป็นอยากเป็นบาร์เทนเดอร์ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้คือที่บาร์เขายังไม่ได้เปิด ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ทำเป็น breakfast กับ lunch นะครับผม ซึ่ง breakfast เนี่ยผมได้เป็นบาริสต้าครับผม เป็นคนทำกาแฟให้กับแขกที่มาทาน breakfast นะครับ ก็จะมีแขกหลายชาติครับ ก็เป็นคนไทย คนอังกฤษ คนฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วน lunch ส่วนใหญ่จะเป็นพวกฟังก์ชันนะครับ จากพื้นที่ละแวกนั้นก็คือแขกส่วนใหญ่จะเป็นจุฬา
ตอนนั้นเพลงไปเอ่อปฏิบัติงานจริงเลยที่โรงแรมชั้นนำนะคะ ปฏิบัติไปถึง สาม แผนกเลยด้วยกันนะคะ คือ Front Office Food and Beverage แล้วก็ Housekeeping ค่ะ
หลังจากที่เราเรียนจบปีหนึ่งกันไปแล้วก็เข้าสู่ปีสองนะครับปีสองเนี่ยหลักๆสำคัญเลยคือว่าเราจะได้ออกมาฝึกงาน หลังจากที่เราได้ไปผ่านวิวมาได้ไปผ่านการเรียนพื้นฐานมาในช่วงปีหนึ่งอ่ะเราก็จะได้ไปฝึกงานเกี่ยวกับโรงแรมจริงๆเลย
ใช่ที่นี่หลายๆคนอาจจะคิดว่าพี่คะการฝึกงานปีสองไม่เร็วไปเหรอเดี๋ยวจะพาไปดูเหตุผลว่าทำไมน้องๆถึงพอไปฝึกงานปีสองได้ใครจะไปคิดว่าวิทยาลัยที่นี่นะคะมีห้องอาหารที่ดูดีมากและเขาจำลองห้องอาหารให้สมจริงมาก
อืม มีชื่อเท่ๆว่าห้องมหกานี
ๆมาฮอกกานี ห้องมะฮอกกานีนะคะ จะเป็นห้องที่น้องๆเนี่ยได้ฝึกการจำลองสถานการณ์จริงเลยคือจะมีน้องๆตั้งแต่พนักงานต้อนรับ
อืม
เดินเข้ามาก็สวัสดีค่ะ
อืม เออ
มากี่ท่านคะ แล้วก็รับออเดอร์อาหาร รวมไปถึงคนที่รับหน้าที่เป็นผู้จัดการ
อืมก็คือจะเวียนเปลี่ยนกันไปเนาะให้แบบนักศึกษาหนึ่งคนอ่ะจะได้ฝึกหลากหลายตำแหน่งมากก็คือไม่ใช่ว่าแบบจะได้ฝึกอยู่แค่ตำแหน่งเดียวเนาะ
ใช่ ทุกๆตำแหน่ง ใช่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ว่าแบบ role play นะ คือห้องอาหารมะฮอกกานีมีลูกค้าจริงๆที่เดินเข้ามาแล้วก็มาทานอาหารจริงๆแล้วก็น้องๆนะคะจะได้ทำงานร่วมกับทางเชฟด้วย
ใช่
มันจะมีช็อตที่แบบอาหารเสร็จหรือยังคะ ต้องคือเข้าไป co งานจริงนะคะ เพราะว่าจะมีนักศึกษาที่เรียนทำอาหาร
ใช่
ทำอยู่ในห้องข้างหลังเลย
ที่เราพูดได้อย่างเงี้ยก็คือเราก็เป็นหนึ่งในลูกค้าเนาะ
เคยมาทานที่นี่แล้ว
ใช่เราเราเคยเป็นลูกหนึ่งในลูกค้าที่มานั่งทานเขาจะจัดห้องสวยเลยแล้วก็มีงานบริการที่แบบเหมือนน้องเขาเป็นมืออาชีพจริงๆเลยอะครับ
จำได้ว่าที่มีน้องเดินมาบอกว่าเออรับประทานอาหารเป็นยังไงคะอาหารได้ครบไหมคือน้องรับ
ใช่ใช่
feedback ด้วย
อืม
น้องรับทิปด้วย
<laughs>
<laughs> ก็พอปีสองนะคะ อันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเราฝึกงาน
อืม
เทอมแรกฝึกงานฉะนั้นไม่ต้องกลัวปีหนึ่งทางวิทยาลัยเนี่ยเตรียมพร้อมเลยเป็นอย่างดีให้เอาไปฝึกงานได้พอฝึกงานนะคะเราสามารถเลือกที่ฝึกงานได้ด้วยเช่นพวกถ้าพูดเครือไปเนาะเพราะว่าจีได้ทุกที่เครือมาริออตเครือดุสิตนี่ได้อยู่แล้ว
อืม อืม ยกตัวอย่าง ใช่
เครือฮิลตัน
อืม
ได้ทุกที่เลยนะคะแล้วก็เป็นโอกาสด้วยใช้คำนี้เพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหนูเรียนจบมาสี่ปีหนูจะไปเอาประสบการณ์จากไหนนี่ไง
นี่ไง
การฝึกงานคือคำตอบนะคะเพราะว่าพอน้องได้ไปฝึกงานในสถานประกอบการชั้นนำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีเงินก็ซื้อไม่ได้นะมันคือประสบการณ์ที่เราจะเอาไปเขียนในเรซูเม่นั่นเองค่ะ
ใช่ เพิ่มเติมแล้วก็ไม่ใช่ว่าปีสองจะไม่มีเรียนเนาะ
เออใช่เทอมสองเทอมสอง
เออ เออ คือปีสองก็มีเรียนเหมือนกันแต่วิชาเรียนเนี่ยจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหาแล้วอย่างเช่นพวกการคิดต้นทุนการทำบัญชีอะไรประมาณนี้ครับ
ใช่ค่ะแต่ก็ยังถือว่าเป็นบาร์ข้างบนตัวทีอยู่นะ
อ่าก็จะยังเป็นบาร์ตัวทีที่เรียนเป็นภาพกว้างอยู่
ใช่เราไปดูปีสามกันเลยค่ะ
มาต่อกันที่ปีสามกันเลยเนาะปีหนึ่งปีสองเนี่ยเราอยู่อยู่ด้านบนของตัวทีเนาะพอมาปีสามอ่ะเราจะเริ่มพุ่งลงมาแล้วนี่จินตนาการไหมทำมือให้ดู <laughs> เป็นปีที่แบบน้องๆหลายคนที่แบบไปผ่านวิวมาแล้วผ่านการฝึกงานมาแล้วก็จะเริ่มมี
ใช่
inspiration มีแรงบันดาลใจมีแบบเริ่มมองภาพออกแล้วว่าแบบในสาขาการจัดการโรงแรมเนี่ยตัวเองจะไปในด้านไหนซึ่งที่เนี่ยก็มีให้เลือกอยู่ห้าคลัสเตอร์เนาะ
หลายคนอาจจะงงห้าคลัสเตอร์ก็คือห้ากลุ่มวิชาเอกนะคะเพราะว่าพอเรารู้แล้วเนี่ยว่าเราชอบด้านไหนเนี่ยการเลือกวิชาเอกในตอนปีสามเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าเราก็จะได้รู้ว่าเออ
อืม อืม
way ไหนที่เราควรไปถ้าเกิดว่าเราชอบด้านการโรงแรมจริงๆก็คือตามชื่อเลยเราชอบทำงานในโรงแรมชอบการจัดการการบริหารในโรงแรมเนี่ยเราก็ไปเลือกคลัสเตอร์ที่เป็นเกี่ยวกับการโรงแรมก็ได้ได้แต่ขึ้นสาขาวิชาให้นะคะหรือว่าใครที่ชอบทัวร์ชอบท่องเที่ยวชอบจัดทัวร์หรือว่าชอบจัดพาเที่ยวพานำเที่ยวเนี่ยก็มีสาขาทัวร์ด้วยเหมือนกัน
ใช่ อืม การโรงแรมไปเลย ครับ อืม อืม
ใครที่ชอบจัดนิทรรศการจัดอีเวนต์ใหญ่ทำงานที่เป็นห้องประชุมจัด
อืม
Exhibition Hall หรือว่าพวกแบบการแข่ง e-sport จัดอะไรเงี้ยให้มีผู้ชม
ก็เลือกคัตเตอร์นี้เลย
ไมซ์นะคะแล้วก็อันที่สี่เนี่ยก็คือเกี่ยวกับสปาหรือพวก
หมาย
wellness ก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าแบบต้องมาเปิดร้านหมอนวดนะ
มันจะมีถึงการจัดการหรือว่าการอะไรพวกนี้ด้วยครับมัน
ใช่ของสปาสปาทุกรูปแบบเลยหรือแม้กระทั่ง wellness wellness เนี่ยมันคือการกินดีอยู่ดี
อืม
<laughs> เนี่ยคำคำนี้เลย
อยู่ดี สุขภาพดี
สุขภาพดีกินดีอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็คือสามารถทำธุรกิจด้านนี้ได้หมดเลย
ได้
หรืออย่างสุดท้ายก็คือ
สตาร์ทอัพก็
สตาร์ทอัพก็ชื่อตรงตัว
ก็น้องคนไหนที่แบบมีความฝันอยากเป็นเจ้าของกิจการเนาะมันก็เป็นความฝันของแบบรุ่นนี้คือหลายๆคนอะมาทางนี้
ใช่เพราะว่าพอพูดมาขนาดนี้เนี่ยจริงๆแล้วสาขาการโรงแรมแน่นอนมันไม่ได้จบมาเพื่อเป็นทำโรงแรมเท่านั้นเนาะทำได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ
อืม
การเรียนสตาร์ทอัพก็เหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองเนาะที่จะแบบว่ามีความรู้มีประสบการณ์ในด้านของการบริหารธุรกิจมากขึ้นค่ะ
ใช่
หลังจากที่คลัสเตอร์ห้าวิชาแล้วเนาะ
อืม
เราต้องทำอะไรต่อท็อป
ฝึกงานไงครับ
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้การฝึกงานมันจะเป็นการฝึกงานจริงแหละที่ไม่เหมือนตอนปีสองเนาะ
ก็พูดง่ายๆก็คือฝึกตามคลัสเตอร์ที่เราเลือกครับในธุรกิจในด้านที่เกี่ยวข้องอะเนาะ
ใช่ ใครเรียนการโรงแรมก็ไปโรงแรม ใครเรียนทัวร์ก็คือบริษัททัวร์
อืม
ทำสปาได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็สามารถฝึกงานโรงแรมในเครือดุสิตเนี่ยได้แน่นอนทั้งหมดทุกที่เลย
อืม
รวมถึงแบบว่าที่ผ่านมาก็เคยมีคนที่แบบไปฝึกงานนอกเครือเหมือนกัน
อืมใช่
เช่นพวกแบบอ่ะโฟร์ซีซั่นโอคุระอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อะไรพิเศษ
ฝึกงานที่ต่างประเทศก็ได้เหมือนกันครับ
แอบกระซิบว่ามีแบบเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเครือดุสิตเนี่ยมีโรงแรมเกือบทั่วโลกเนาะ
อืมอืม
สามารถเลือกไปฝึกงานก็คือบางทีเนี่ยมันจะเพิ่มประสบการณ์การทำงานได้มากขึ้นกว่าการอยู่ที่ไทย
แน่นอน
อืม
อันนี้คือก็ก็เชียร์เลยแต่ว่าแบบมันก็มีทักษะด้านภาษาอังกฤษเนาะที่แบบน้องคนไหนเล็งว่าแบบอยากไปฝึกงานต่างประเทศนะก็ฝึกภาษาอังกฤษไว้เลยฝึกไว้ตั้งแต่ตอนดูอันนี้เลยก็ได้
พอปีสามเนี่ยน่าจะเป็นปีที่น้องๆเห็นตัวเองมากขึ้นเนาะ
อืม
แบบบางคนเข้ามาเรียนคณะเดียวกันเนี่ยแต่ตอนออกไปเรามีความชอบเรามีอาชีพที่แต่ละคนก็คือไปในสายทางของตัวเองเลยค่ะ
อืม ใช่ก็ไปตามความถนัดของเราหรือว่าไปตาม passion ของเราอะครับ
ทีนี้เรามาดูปีสี่ดีกว่าที่เป็นการลงลึกล่างสุดเลยตัวทีล่างสุดก็คือเจาะละเอียดยิบเลยว่าเรียนอะไรไปดูกันเลยค่ะเรามาพักกันในห้องแอร์มากดีกว่านะคะเพราะว่าห้องสมุดที่นี่สวยมากเลยอยากจะพามาดูสักนิดนึงปีสี่เราเรียนอะไรกันบ้างท็อป
อืม ปีสี่นะครับก็กลับมาที่ตัวที
ตัวทีใช่
<laughs> กลับมาที่ตัวทีเราจะพูดถึงตัวทีปีสี่เนี่ยเราอยู่ใกล้ใกล้ใกล้จะสุดตัวทีละถ้าหลุดตัวทีไปคือเราเรียนจบแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวิชาในการเรียนของปีสี่อ่ะมันจะเป็นสิ่งที่เราสะสมมาแบบตั้งแต่ปีหนึ่ง สอง สามไม่ว่าจะเป็นการเรียนพื้นฐานหรือว่าฝึกงานเราจะมาเจอวิชาในเชิงลึกครับอย่างเช่นวิชาที่เกี่ยวกับกลยุทธ์เกี่ยวกับการตลาดวิชาการสร้างแบรนด์การเป็นผู้ประกอบการอะไรพวกเนี้ยน้องๆจะได้เรียนในปีสี่
ใช้คำว่าปีหนึ่งถึงปีสามเนี่ยจะเป็นการแบบเรียนเพื่อรู้
อืม
คือเหมือนเรารู้ว่าอันนี้คืออะไร
อืม
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร แต่ว่าปีสี่เนี่ยคือการเอาก้อนทั้งหมดอะมามัดรวมกันให้มันกลายเป็นบริษัทหรือเป็นธุรกิจให้ได้ อันนี้คือมุมมองของปีสี่นะคะ น้องจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนสาขาการโรงแรมเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนไปเพื่อเป็น housekeeping แต่ว่าเรียนเพื่อให้รู้ว่าอ๋อในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นต่อเรียนเพื่อให้เข้าใจภาพรวม
อืม
มองภาพเข้าใจมากขึ้นนะคะ นักบริหารที่ดีนะคือการรู้ว่างานแต่ละจุดทำอะไร ไม่ใช่ว่า
อืม
หนึ่งสองสามปุ๊บเรามาเป็นผู้บริหารเรามาแบบบริหารจัดการเลยแต่เราไม่รู้เลยว่างาน detail เล็กทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วคือเรารู้เพราะอะไรเรารู้เพราะเราเคยทำมาแล้วไงเราทำมาตั้งแต่เราอยู่ปีหนึ่งอ่ะเราไปลงมือทำจริงๆพอมาถึง จุดที่เราแบบต้องบริหารเราก็จะเข้าใจแล้วว่าตรงเนี้ยมันยากตรงไหนและเมื่อมีปัญหาเราจะแก้ยังไง
แก้ยังไงแล้วก็น้องๆสามารถเลือกทางเดินได้หลากหลายมากจะเป็นเจ้าของธุรกิจทำธุรกิจเองก็ได้หรือว่าบางคนแบบเอาไม่ชอบเป็นเจ้าของธุรกิจขอเป็น
อืม อืม
manager ก็ได้เป็นเป็นคนที่แบบคอยดูแลแต่ว่าไม่ไม่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้เหมือนกันก็คือเป็นงานระดับสูงที่เป็นงานบริหารที่ต้องรู้พื้นฐานมากขึ้นนะคะปีสี่การเรียนก็จะตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้มากขึ้นค่ะและสุดท้ายปลายทางหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้ยแล้วเราเรียนจบสี่ปีเพื่อมาเป็นเด็กเสิร์ฟอย่างนี้หรอหรือเพื่อมาเป็นแบบบาร์เทนเดอร์อย่างนั้นหรอปลายทางของแวนจริงๆแล้วมองภาพตัวเองในอนาคตเป็นแบบไหน
อืม อืม
ผมรู้สึกว่า เอฟ แอนด์ บี เราสามารถเดินไปเรื่อยๆ คือเราทำตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึงในระดับ Manager ครับ ซึ่งผมก็หวังไว้ว่าในอีก ห้า ปีข้างหน้า สิบ ปีข้างหน้าผมจะเป็น Manager ในแผนก Food and Beverage ได้ครับผม ผมเป็นคนที่ชอบทำงานและทำงานให้มันเป๊ะครับผม ผมอยากเอ่อ brief งานให้เพื่อนร่วมทีมที่มาทำงานด้วยกันทำงานได้ออกมาสมบูรณ์ครับทำให้แขกที่มาใช้บริการพึงพอใจมากที่สุด
ถ้าให้เพลงมองตัวเองในอนาคต เพลงก็มีเป้าหมายสูงสุดในชีวิตเพลงนะคะ คือการที่เพลงเนี่ยได้เป็นผู้บริหารโรงแรม ซึ่งจะต้องเป็นโรงแรมของตัวเองด้วย เพราะว่าเพลงเนี่ยใจรักบริการอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่เราเรียนมาทั้งหมด สี่ ปี พอเรียนจบมาคือเพลงก็อยากนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ทั้งหมดจากที่นี่ค่ะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในอนาคตนะคะ คือการที่เราไปเป็นผู้บริหารโรงแรม
ทีนี้เรามา checklist กันดีกว่าท็อปว่า
อ่า
ใครบ้างที่เหมาะกับสาขาการโรงแรมแบบบางคนแบบชอบงานด้านนี้นะแต่ว่าขอ checklist สักหน่อยนะ
ยังไม่มั่นใจเนาะยังไม่มั่นใจ
อ่ายังไม่มั่นใจใครบ้างนะคะอย่างแรกเลยคือต้องเป็นใคร
อย่างแรกที่ต้องพูดก็คือเรื่องเกี่ยวกับชอบงานบริการคือมีใจบริการสังเกตตัวเองง่ายๆครับสมมติถ้าแบบเราอยู่ที่บ้านหรือว่าเราอยู่กับใครหลายๆคนเนาะแล้วแบบเฮ้ยน้ำแข็งหมดอย่างเงี้ยเราอะมักจะเป็นคนที่ลุกไปแล้วก็ไปหยิบน้ำแข็งมาให้ในกลุ่มอย่างเงี้ยคือเป็นคนประมาณเนี้ยเหมาะมาก
ใช่หรือแม้กระ หรือว่าเอาเอาง่ายๆเลยคือบางทีแบบชอบเห็นคนอื่นมีความสุขอะเนาะเป็นสิ่งที่ checklist ง่ายที่สุด
ใช่
อย่างที่สองคือพอจะสื่อสารได้มีทักษะในการสื่อสารไม่ใช่แค่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะ
อืมอืม คือสื่อสารให้ได้แบบให้เข้าใจได้ครับไม่ถึงกับขนาดต้องแบบเอ้ยแกมมาไวยากรณ์ถูกต้องทุกอย่างแต่ว่าเราสามารถสื่อสารให้เขาเข้าใจแล้วก็รับฟังที่เขาจะสื่อกลับมาได้อันเนี้ย
ใช่แม้แต่เป็นภาษาไทยเหมือนกันลูกค้าต้องการอะไรเราตอบอะไรไปเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจเรามากที่สุดอันนี้ก็เป็นทักษะสื่อสารที่สำคัญนะคะอย่างที่สามเนี่ยก็คือคนที่ชอบเห็นอะไรสำเร็จอาจจะไม่ใช่สาขาด้านงานบริการโดยตรงแต่ก็เป็นสาขาที่มีสอนอยู่ในที่นี่เหมือนกันก็คือชอบเป็นประธานเชียร์อ่าดูง่ายๆชอบเป็นผู้นำพาเหรดชอบเป็นหัวหน้าห้องคือเหมือนกับว่าอยากเห็นงานอ่ะมันสำเร็จได้ด้วยการที่เราเข้าไปช่วยเหลือหรือเราเข้าไป
ใช่ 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 อืมก็โอเค อืม
ดูแลอันนี้ก็เหมาะกับเราเหมือนกัน
อืมเป็นเหมือน mindset การเป็นหัวหน้าเนาะ
ใช่
อย่างสุดท้ายก็คือไม่ชอบการทำงานที่มันจำเจเนาะการทำงานที่ routine แบบตื่นมาแล้วแบบฉันต้องทำหนึ่งสองสามสี่ทุกวันอย่างเงี้ยคืออันเนี้ย่ไม่ใช่ทำงานสายนี้ซึ่งแบบน้องๆหลายคนที่เข้ามาเรียนสายเนี้ยก็เพราะแบบไม่ชอบที่จะทำงานจำเจนี่แหละ
ใช บางทีเราได้เจอสิ่งใหม่ๆผู้คนใหม่ๆการแก้ปัญหาใหม่ๆ
อืม ใช่
ที่มีมาให้เราคิดตลอดเวลานะคะนี่ก็เป็นความท้าทายในอาชีพที่ลอง checklist ตัวเองดูนะคะว่าเราเป็นตามนี้หรือเปล่าแล้วถ้า checklist แล้วว่าเราเป็นตามนี้นะคะเรามาดูกันที่การสอบเข้าบ้างดีกว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เพราะว่ามันก็เป็นการเรียนเนาะมันก็ต้องมีเกี่ยวกับวิชาการบ้างจะมาแค่ใจอย่างเงี้ยมันมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็ต้องเตรียมตัว สักนิดสักหน่อยงั้นเราก็มา
เตรียมตัวด้วย
checklist วิชาที่จะต้องสอบเข้าเนาะเอาไวๆเดี๋ยวก็คือภาษาอังกฤษกับคณิตศาสตร์
ที่มีภาษาอังกฤษเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่างานด้านนี้คือการสื่อสารเนาะภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาที่จำเป็นอยู่แล้วพื้นฐานแล้วก็ทำไมต้องมีคณิตศาสตร์เพราะมันคือการ
อืม อืม จัดการเออการบริหารจัดการ
บริหารการจัดการ ต้นทุนการคำนวณปริมาณคนทุกอย่างคือตัวเลขทั้งหมดก็ควรจะมีพื้นฐานคณิตศาสตร์ร่วมด้วยนะคะ
อืม แต่มันไม่ยากนะเออจริงๆมันเป็นคณิตศาสตร์ที่ไม่ได้แบบลงลึกอ่ะมันเป็นคณิตศาสตร์ที่นำไปประยุกต์ใช้ต่อ
ใช่ ใช่ หรือแม้กระทั่งภาษาอังกฤษก็อยู่ในระดับที่พอสมควรแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เนี่ยก็สามารถเรียนปรับพื้นฐานได้
อืม ใช่ครับ
ที่นี่มีอาจารย์คอยดูแลเต็มที่เลยนะคะแล้วที่สำคัญท็อปที่สำคัญข้อสุดท้ายคือ
อ๋อมีทุนให้ด้วยครับทุนอืม
ทุน full ทุนที่ไม่ต้องออกสักบาทเดียวนะคะเป็นแบบว่าส่วนลดค่าเล่าเรียนด้วยส่วนลดค่าหน่วยกิตด้วยมีให้ทั้งหมดเลยทุกปีการันตีเพียงแต่ว่าเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยก็ต้องมีอัปเดตเนาะบางทีแบบว่าถ้าสมมติเราไม่ทันทุนเต็มก็ยังมีทุนอื่นๆเนี่ยทางวิทยาลัยเขามีทุนให้นักศึกษาทั้งหมดเลยก็ลองดูลิงก์ที่เราแนบไว้นะคะลองเข้ามาสอบถามเจ้าหน้าที่ลองสมัครสอบเข้ามาดูนะคะแล้วก็แบบมีปัญหาสงสัยอะไรก็สามารถถามเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ
อืม อืม มาต่อกันที่ต้องบอกว่าแบบแทบจะเป็นความลับของการโรงแรมเนาะคือ
อ่าไม่ค่อยมีคนรู้
คือไม่ค่อยมีคนรู้แล้วก็ไม่ค่อยมีคนบอกเพราะว่าตอนพี่แบบเรียนมัธยมพี่ก็ไม่รู้มันคือเรื่องของเงินเดือนกับผลประโยชน์ต่างๆเนาะใน่การทำงานสายเนี้ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าแบบการโรงแรมมันมีเงินเดือนแหละรู้อยู่แล้วแต่ว่านอกนั้นอย่างอื่นอ่ะมันมีอะไรอีก
ใช มันมีอีกเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ อ่ะยกตัวอย่างเครือดุสิตก็คือ
ยกตัวอย่าง
นอนโรงแรมในเครือดุสิตเนี่ยหนึ่งพันมีทอนแต่ละคืนเนี่ยหนึ่งคืนเนี่ยหนึ่งพันมีทอน
พระ คุณพระแล้วถ้าต่างประเทศล่ะ
ถ้าต่างประเทศเนี่ยไม่เกินคืนละห้าสิบเหรียญ
คุณพระ
ห้าสิบเหรียญห้าสิบเหรียญนี่เท่าไหร่
ห้าสิบดอลลาร์ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่เกินนี่คือต่างประเทศนะทั้งที่แบบที่เตยเคยไปนอนต่างประเทศก็คือคืนละอย่างต่ำ
พันห้าร้อยบาทใช่
สามพันห้าร้อย
โอ้
ถึง สี่พันห้าร้อย
สี่พันสี่พัน
ตรงนี้ก็คือเป็นสิทธิประโยชน์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
รวมไปถึงอาหารเช้ากลางวันเย็นอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนโรงแรมอ่ะเขาใช้เขาเรียกว่าคนโรงแรมเนาะพวกเนี้ยโอ้โหมีแบบทั้งฟรีทั้งส่วนลดมีเพียบเลย
ใช่เรียกได้ว่าแค่ค่าเดินทาง
อืมจ่ายแค่ค่าเดินทาง
เสียจ่ายแค่ค่าเดินทางแล้วไม่ใช่แค่ข้าวเย็นนะมื้อดึก
อืม
ทุกอย่างซักรีดมีให้หมดในโรงแรมนะคะ
ใช่สุดท้ายเลยที่สำคัญที่สุดแล้วเป็นเรียกว่าเป็นทีเด็ดของงานสายโรงแรมคือเขาเรียกกันว่า service charge
หลายๆคนต้องไม่รู้แน่ๆว่า service charge เนี่ยจริงๆแล้วเป็นกอบเป็นกำขนาดไหน
ใช่ มันไม่ได้แบบเหมือน service charge ค่าอาหารแบบบวกขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเนาะตัดภาพนั้นไปได้เลยคือ service charge ของคนโรงแรมเนี่ยมันมันเยอะมากคือเป็นหลักหมื่น
อืม หลักหมื่นบวกเงินเดือนประจำนะ
บวกจากเงินเดือนประจำเพิ่มมาเป็นหลักหมื่นอ่ะนี่ยังไม่รวมทิปอีกนะ
ทิปที่เป็นรายวันนะบางทีได้วันละเป็นพันก็มีนะแล้ว service charge หลักหมื่นอีกบวกเงินเดือนอีกแล้วถ้าเป็นโรงแรมที่เป็นโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีแบบว่า
เออ ใช่ อืม
cover หมดเลยนะทั้งค่าโทรศัพท์หรือไม่ก็พวกค่าเครื่องสำอาง
อืม
สำหรับเจ้าหน้าที่นะคะที่ต้องแบบว่าพบเจอผู้คนอยู่หน้า front หน้าอะไรนะก็มี
อืมอืม
cover ค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ด้วยนะคะ
ส่วนตัวของเราก็ได้รู้จักแบบสายอาชีพอื่นมาเยอะเนาะกล้าพูดได้เลยว่าแบบสายอาชีพที่เป็นคนโรงแรมอ่ะคือแบบผลประโยชน์ benefit ต่างๆอะมันเยอะมากจริงๆใช่ใช่
แค่สตาร์ทก็เยอะแล้วอะ มาถึงสุดท้ายเป็นคำถามที่เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนแบบเกิดข้อสงสัยแหละแล้วก็อยากได้คำตอบมานานมากจริงๆก็คือ
อืมในยุคโควิดการโรงแรมยังน่าเรียนอยู่ไหม
ใช่ ต้องบอกว่าไม่ว่ายังไงนะคะ การโรงแรมเนี่ยจริงๆแล้วหัวใจของมันคืออะไร
งานบริการครับผม
ใช่ คืองานบริการนะคะ มนุษย์เราไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะ เราไม่ได้แบบถูกโปรแกรมให้ตื่นทำงานกลับบ้านนอนคือบางทีเรายังต้องการอะไรมากขึ้น
นอน
เช่น การไปทานข้าวนอกบ้าน
อืม
การไปเที่ยว การไปพักที่สวยๆ
อืม
การไปที่ที่มีแบบผู้คนดีๆ
อืม
บรรยากาศดีๆนะคะ บางทีเรายังต้องการสิ่งเหล่านั้น ซึ่งธุรกิจพวกนั้นดำเนินได้ด้วยอะไร
ด้วยคนที่ทำงานด้านบริการ
ถูกต้อง เราอาจจะนึกภาพคนที่เป็นเจ้าของร้านอาหาร คนที่เป็นเจ้าของโรงแรม หรือคนที่ดูเรื่องโรงแรม หรือคนที่ทำเครื่องดื่มทำเครื่องดื่มสวยๆใช่
อ่าบาริสต้านะ
ทั้งบาร์เทนเดอร์บาริสต้าที่แบบว่าทำเครื่องดื่มสวยๆ
อืม
ให้เราแบบไปถ่ายรูปบน rooftop อะไรพวกนั้นน่ะ ทั้งหมดนั้นน่ะถูกขับเคลื่อนด้วยคนโรงแรมหรือคนที่เรียนการจัดการการบริการทั้งนั้นเลย และถามว่าโควิดเนี่ยมันจะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันดีขึ้นยังไง โควิดมันแค่เป็นการแช่แข็งเนาะ
อืม
เหมือนทุกอย่างมันถูกหยุดชะงักอะเหมือนเวลาเราโดนล็อกดาวน์เราออกไปไหนไม่ได้ แต่ถามว่าความจริงเรายังมีอะไร เรายังอยากเที่ยว เรายังอยากออกไปพบเจอโลกใหม่ๆ หรือยังเรายังอยากออกไปใช้ชีวิตเหมือนแต่ก่อนโควิดเนาะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ยังไงก็ขาดไม่ได้ แล้วก็เชื่อว่าการบริการอะมันไม่ใช่สิ่งที่หุ่นยนต์ทำแทนได้
อ่าใช่ เอ ไอ ทำแทนไม่ได้
มันไม่เหมือนกันนะ สมมติถ้าท็อปเดินเข้าไปเที่ยวแล้วก็มีหุ่นยนต์มาแบบเดินทางนี้มันมันก็เท่านั้นน่ะ แต่สิ่งที่ประทับใจสิ่งที่มันส่งผ่านความรู้สึกจากคนสู่คนได้ก็คือการบริการนะคะ
อืม
ยังเป็นสิ่งที่ต้องใช้คนทำงานอยู่ค่ะ ฉะนั้นใครที่กำลังกังวลเรื่องนี้ก็ไม่ต้องกลัวเลย มันแค่ถูกแช่แข็งแต่สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาแน่นอนค่ะ
สรุปเลยแล้วกันคือแบบการจัดการโรงแรมเนี่ยสำหรับน้องคนไหนอะครับที่แบบตอนเนี้ยโหคิดไว้แล้วว่าแบบฉันจะต่อการโรงแรมหรือแบบสนใจแล้วแต่ว่าอาจจะยังไม่มั่นใจเพราะโควิดอย่างเงี้ยพี่ว่าเรียนได้และดีเลยเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวเนอะยังไงประเทศเราก็ตัดกับการท่องเที่ยวไม่ขาด
อืม เป็น Final Destination
ใช่แล้วเป็น Final Destination ครับคือถ้าห่วงว่าแบบจะไม่มีการท่องเที่ยวแล้วอะมันเป็นไปไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นนะถ้าแบบน้องคนไหนที่แบบชอบแล้วทำงานด้านเนี้ยมันมีความสุขนะเพราะฉะนั้นอ่ะเมื่อมันมีความสุขมันก็จะทำได้ดี
อาจารย์อยากฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะเข้ามาเรียนสาขาการจัดการโรงแรม
อยากให้เปิดใจพร้อมในการที่จะมาเรียนรู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เก็บเกี่ยวความรู้จากอาจารย์ให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วนำไปใช้ สิ่งที่สำคัญที่สุดมาเรียนแล้วนำไปใช้อย่างไร ใช้แล้วเกิดประโยชน์ ดีต่อเราอย่างไร และดีต่อคนอื่นอย่างไร นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องมีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย turn your passion into profession ทำในสิ่งที่เราอยากจะเป็นชอบและหลงไหลอยู่กับมันนะคะ ให้มีความเป็น professional ให้มีความเป็นมืออาชีพ มาที่วิทยาลัยดุสิตธานีค่ะ
อยากฝากน้องๆที่กำลังจะเลือกเดินทางเข้าสู่สายโรงแรมนะครับ จะบอกว่างานโรงแรมเป็นงานที่หลากหลายมาก แล้วคือทุกคนต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าทำงานโรงแรมมันเหนื่อยครับผม ในการทำงานด้านโรงแรมของผมก็คือการที่เราได้รับใช้แขกหรือลูกค้า ทำให้ลูกค้ามีความสุขเหมือนเราดูแลเขาเป็นเพื่อนนะครับผม
ถ้าน้องๆคนไหนนะคะ ใจรักในการงานบริการนะคะ คือไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะ ที่จะมาเรียนที่นี่ เพราะว่าที่นี่จะสอนตั้งแต่ทฤษฎีจนไปถึงการปฏิบัติ เป็นอะไรที่ชิลมากๆในการเรียน เพราะว่าอาจารย์ที่นี่ก็น่ารักนะคะ แล้วก็จะสอนให้เราเนี่ยค่อยๆ ปรับตัวไปทีละนิดทีละนิด แล้วก็จะเน้นการใช้ชีวิตจริงมากกว่า
มาถึงตรงนี้ก็น่าจะพอเห็นภาพคร่าวๆเนาะเกี่ยวกับสาขาการจัดการโรงแรมว่าเรียนอะไรบ้างนะคะแล้วก็เห็นได้ชัดเนาะเราทำงานได้หลากหลายอาชีพมาก
อืม ใช่ อืมหลากหลายอาชีพมากจริงๆไม่ต้องแบบกังวลว่าจบมาแล้วแบบเอ้ยจะมีงานแค่แบบตำแหน่งสองตำแหน่งอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันเยอะจริง
ใช่ ทั้งทำงานโรงแรมก็ได้ก็เครือดุสิตเนาะแน่นอนได้อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปทำอย่างอื่นได้เหมือนกันตามคลัสเตอร์หรือตามกลุ่มวิชาเอกที่เราเลือกเรียนอันนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องกลัวเลยทำได้หลายๆอย่างมากเลยค่ะแล้วก็ใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าบางทีสอบถามก่อนก็ได้พี่คะหนูเหมาะกับที่นี่ไหมข้อสอบยากไหมเนี่ยก็สามารถติดต่อทางวิทยาลัยได้เลยนะคะก็ติดต่อง่ายมากๆเลยขึ้นข้อมูลไว้ให้ตรงนี้ค่ะ
ๆอืม อืม ใช่ อืม ใช่ ใช่ ตรงนี้ครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ดันตรงไหนดี ตรงนี้ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับน้องคนไหนที่แบบมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเกี่ยวกับการโรงแรมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้ครับแล้วก็สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด
แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆที่เหมาะกับการโรงแรมเนาะให้เพื่อนที่มีใจบริการหรือว่าคิดว่าคนคนนี้น่าจะเหมาะกับการโรงแรมเอาจริงนะคนละที่ชอบรักสวยรักงามชอบแบบดูแลตัวเองเนี่ยสายแบบสาย
อืม อืมอืม
wellness ก็ค่อนข้างเข้านะคะ
อืม
แชร์ไปเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ
วันนี้ก็ไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย